คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำพูดคำหยาบ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมโดยเด็ดขาด การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ
อ่ะก็กราบสวัสดีนะครับนายซีของพี่คิงทุกท่านก็มาอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะจ๊ะนะกับช่องคิงบัวดำเช่นเคยนะครับนะอ่ะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคิงด้วยนะวันนี้เรามากันดึกนิดนึง ไม่นิดแหละกูเพิ่งกูเพิ่งว่างสองทุ่มนะเกือบแล้วเนี่ยนะทุ่มสี่สิบนาทีนะก็มาอยู่ในช่วง lucky time แต่อย่างใด รอ lucky time อีกห้านาทีแต่กูไม่รอแล้ว <laughs> นี่เรามาดึกแล้วนะเออพี่คิงเห็นในกลุ่มแม่ง เกมนี้มาดีอ่ะมาจองเนี่ยทุกจองเลยเนี่ยให้ดูอ่ะ เออวันนี้อัปเดตใช่ไหมเออวันนี้พี่คิงยุ่งๆทั้งวันเลยไม่ได้เล่นเกมอะไรเลยนะเออเราก็เลยถือโอกาส test เกมนี้ก่อนแล้วกันพี่คิงเท่าที่พี่คิงดูนั่นนี่นะเออตั้งแต่อัปเดตมารอบบ่ายสามเนี่ยมีแต่คนแตกมาจองทั้งนั้นเลยเนี่ยดูเห็นไหม มาจองเมื่อเช้าก็จองจองจองไม่รู้จะจอง เออแต่รอบที่แล้วเราเรารีวิวกันไปแล้วนะเออว่าแม่งมาดีทั้งหนึ่งทั้งสองมาดีจริงนะอัปเดตมารอบนี้ก็เห็นอยู่นะว่ามันโบบะนะเดี๋ยวเราค่อยไล่ไปทีละเกมเหมือนเดิมเนาะโอเควันนี้พี่คิงขอ test มาจองอัปเดตหน่อยเห็นมันเด็ดเหลือเกินเนี่ยฮะอดใจไม่ไหวนะโอเคเขาได้ไม่ได้อยู่ในกลุ่มดูคอมเมนต์แรกเหมือนเดิมนะวันนี้เรามาดึกแล้วเราทำเวลานิดนึงวันนี้พี่คิงอาจจะอื่นๆนิดนึงวันนี้พี่คิงทำงานมายุ่งๆนะเอออาจจะอื่นนิดนึงนะไปลองดู มีอยู่สองร้อยวันนี้พี่เกียจเติมแล้ว วันนี้ว่าจะนอนแล้วนะ วันนี้เหนื่อย <sighs> เออแม่งวันนี้มาหาวอ่ะนี่พี่คิง เหนื่อยวันนี้พี่คิงยุ่งทั้งวันเลยนะเออวันนี้มารอบดึกนิดนึงนะ เออมาดูหน่อยดิเห็นคนเล่นแตกดีนะวันนี้เลยมาหาอะไรทำก่อนนอนตั้งนิดนึงนะ วันนี้เราอาจจะรีวิวเกมเดียวนะ บับ ฟับ ฟับมายังไงยังไง ยังไงตกมาตกมาลูกมาของดีดีจริงเปล่าดีจริงโอ้ยังได้อยู่ ตกมาเถอะ อ้าย สองหมุน โอ้ยแม่งดีจริงกูเชื่อแล้วโอ้ โอ้ยสองหมุนเข้าเลยโอ้ยวันนี้เรามาเร็วเฮ้ยสองหมุนเข้าฟรีเลยเหรอ ว่าเป็ดสามเสียดายโอ้ดูแตกนอกมาเก้าสิบแล้วด้วยนะแล้วก็มาเข้าฟรีต่อ โอ้ย เฮ้ยวันนี้มา มาแปลกเฮ้ยปกติเราไม่เคยแบบกดสองสามทีแล้วเข้าฟรีเลยนะ เออ แม่งส่างเลยดูเมื่อกี้ง่วงๆอยู่ดี โอ้โห เออมาจองช่วงหลังอัปเดตมาดีนะเออ ว่าไม่ได้จริงนะเท่าที่ดูช่วงนี้มาจองแม่งมา เออ ช่วงนี้เกมที่ซื้อ spin ไม่ได้อะกลับมาจ่ายส่วนเกมที่ซื้อ spin ได้แม่ง ก็ไม่รู้พี่คิงยังไม่รู้นะอัปเดตนะอันนี้ยังไม่ได้ลองสักเกมเลยนะนี่เกมแรกเลยนะของเรานะวันนี้พี่คิงเพิ่งว่างเลยทั้งวันเหมือนที่บอกนะ เดี๋ยวว่าจะลอง test ให้แต่ว่าน่าจะขอพรุ่งนี้วันนี้พี่คิงหาวเลยแหละ เออมาจองมาดี โอ้นี่แม่งวันนี้ภาคไปง่วงไป เอออันนี้ไลฟ์ไปง่วงไปอ่ะ อ่ะได้อยู่ ผมเป็นสามใจ นะสองขีดฟับฟับ ฟับอืมแม่งยี่สิบสองบาท เบากริบ อ่ะ เบ็ดสามจ่ายร้อยสามสิบ เออแต่ถือว่าเข้าเร็วได้อยู่ เออนี้มาแปลกๆปกติเข้าฟรีไม่ง่ายนะบอกเลย แต่ช่วง ช่วงนี้ก็จริงๆมาจองมาทั้งสองมาทั้งสองสองเวอร์เลยนะเวอร์หนึ่งพี่คิงก็เห็นแตกกันดีนะ จริงๆเอาตอนนี้นะถ้าถามพี่คิงนะพี่คิงว่าเวอร์หนึ่งจ่ายดีกว่าจากเท่าที่เล่นนะ เวอร์หนึ่งแม่งเข้าฟรีไปอย่างน้อยมีสิบสองหมุนนะแต่มันไม่มีไอ้ feature นี้มาก็คือ feature ไอ้ไอ้เสากลางเนี่ย เออก็แล้วแต่คนชอบ นะ รีวิว รอบนี้ หวังว่าคงจะไม่เสียตังค์โอ้โห สิบห้าหมุนเริ่มดูด ใครเล่นเกมอะไรแล้วแต่มาเม้นบอกพี่คิงบ้างดิ ว่าแล้ว ไม่ได้ลุ้นเลยนะเมื่อกี้นะแม่งเลยมาแล้วไง โอ้โห ส่วนมากถ้า scatter วิ่งเลยไปมึงโอกาสที่จะเข้าด้านบนน่ะน้อย น้อยมากเอาจริง อืม อืม แม่งเริ่มดูดกลับแล้วอ่ะ เอ้ยลูกเอาดีๆเอาดีๆอะดืย อะดืยมาดีๆดิ เดี๋ยวอยากลองเกมนู้นอีกเกมหนึ่ง เกมเสือ ช่วงนี้เกมเสือรู้สึกว่าจะแตกดีนะพี่คิงรู้สึกว่าช่วงนี้ดวง เราไปโผล่เกมเสือแม่งทีไรได้ตังค์ทุกทีอยู่นะ เออส่วน caishen wins ก่อนเราเล่นได้อยู่นะก่อนเราอัปเดตนะพี่คิงว่าเป็นมันไม่ค่อยจ่ายมันจ่ายกักกักแต่ พอมันลงก็ตุ้มตุ้มตลอดเลยนะถ้าพี่คิงลองไปหลายรอบนะ แต่ถ้าว่าวก็เห็นไหม ว่าวเยอะจัดอะ caishen wins อะรอบนี้อัปเดตมาพี่คิงไม่ตกดำนะแต่รู้สึกว่ามันว่าวเยอะไม้แล้วก็มันก็จ่ายไม่ค่อยมีกำไร แต่พอมันจ่ายปุ๊บมันลงแต่ไม้ใหญ่เต็มแผงตลอดเลยนะ แต่เดี๋ยวตอนนี้ เริ่มกลับมาอยู่สามร้อยแล้วเพื่อนสี่ร้อยกู เอ้ยเอาดีๆ ห้าร้อยได้ไหมเอามาสองร้อยขอสักห้าร้อยพอมา อ่ะอือหือ โอ้โหลูกสองตัว แต่ถ้าดูนะ ถ้าชุดแรกถ้าชุดแรกจ่ายแบบเมื่อกี้อ่ะเออถ้าถามพี่คิงว่านะพี่คิงว่าเล่นได้ ถ้ามี combo แตกนอกมาดีๆเนี่ยมีโอกาสให้นี่แบบนี้เห็นไหมแบบนี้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  เห็นไหมถ้ามีแตกนอกแบบนี้มาบ้างแสดงว่าเกมจ่ายอยู่นะเออกลับมาสี่ร้อยได้ไหม กูกำลังจะยกตัวอย่างเลย ไอ้ อื้อหืออย่าว่าวสิ โอ้โหดูเหลืองเต็มกระดาน เออแต่เมื่อกี้ที่เราเลื่อนดูรู้สึกว่าแมวมาดีอยู่นะ อีกเกมหนึ่งที่พี่คิงเห็นเมื่อกี้ เจ้าแมวของเรานะ กับวัว วัว วัวเดี๋ยวค่อยไปลองด้วยแมวก็เดี๋ยวไปลองเดี๋ยวพี่คิงจะไล่ทีละเกมเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้สรุปไปว่าอัปเดตรอบนี้อะไรมาดีนะ แต่ถ้าไม่ต้องลองก็ดีนะมาเป็นบอกเกมไหนมาดีจะได้ไปไปเตอร์ไปเลยนะ ตามดีกว่าช่วงนี้พี่คิงนั้นตาม นี่ไม่ค่อยว่างลองเท่าไหร่ช่วงเนี้ย เออ สามอาจู อะไรของมึงวะ มาขยับเบรกสักนิดนึง อืม เดี๋ยวพี่คิงอาจจะง่วงอ่ะ เออคนดูอาจจะงงๆกับพี่คิงวันนี้พี่คิงมาไลฟ์แบบง่วงๆ เออ เอฟซีถามไปมุ้งไปนอน วันนี้ง่วงจริงวันนี้ยุ่งแต่อยากมาเจอ อยากมารีวิวเกม อืม อืมเหลือสองร้อยแล้วอะ แต่เกมมันจ่ายอยู่นะด้านนอกก็จ่ายอยู่นะบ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 ะ แต่มันไม่ค่อยขึ้นคูณสิบเนี่ยมันแตก อือหือดู ยังไงเออวายตั้งดอกนี้ ฟับอือหือเห็นไหม โอ้แม่งตอนตัวห้าขีดนี่มันเสือกไม่ขึ้นไง จริงๆลายด้านนอกมันมาดีนะแต่ตอนที่มันขึ้นคูณสามคูณห้าแม่งส่วนมากเป็นไอตัวถูกเนี่ยไอสองขีดเนี่ย จะได้ โอ้โห อืม ยังไงไอตัวจีนแพงเออไอตัวจีนแพงตกมาไม่ตกพ่อมึง โอ้แม่งเหลือสองร้อยแล้วไป ไปให้หมด <laughs> เออ ถ้าหมดเราจะด่ากันท้ายคลิปแต่ถ้าไม่หมดเราจะชมมัน เอออยากให้กูรีวิวแบบไหน เออ เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆอย่ากวนตีน น้องจองของพี่กูซาเปิดหัวมาอย่างดีโอ้โหแม่งกูกำลังอวยเลยมาดีแม่งดูดูดกูยู่เลย โอ้โอ้โห โอ้ยเดี๋ยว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 อ้าว เฮ้ย เข้าฟรีเข้าฟรีเข้าฟรี กูบอกแล้วหยุดกูไม่อยู่หรอกตรงเนี้ยเออแม่งช่วงนี้เรารอดตายท้าย รอดตายไม้สุดท้ายทุกทีเลยอ่ะเออแปะก็ทุกที เออมาลูกมา โอ้ย หายง่วงเลย หายง่วงเลย เอาดีๆเอาดีๆเข้าฟรีก็ยากเย็นจ่ายบ้างเพื่อนเออมา สองอ่ามีอยู่ยังไงไว้ทั้งสามช่องสามช่องเลยนะเออ scatter สองตัว ยังไงยังไงยังไงคูณสิบยังอู้ โอ้ยเข้าฟรีในเฮ้ยมาจองเข้าฟรีในโอ้ยเพิ่งเคยเจอเฮ้ยพี่คิงไม่เคยเล่นที่มาจองแล้วเข้าฟรีในเลยเฮ้ยยากเอาจริงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาคุณ คุณโอ้เกือบได้ข้างในอีกรอบหนึ่ง ได้อยู่มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยมันไม่อยากให้เราด่าไง เชื่อพี่คิงว่าแม่งไม่อยากให้กูด่าท้ายคลิป โอ้แม่งเข้าฟรีเฉย เออ ยังไงโอ้ bet แปดแม่งใจ เอาดีๆลูกเอาดีๆห้าร้อยแล้ว ขอสักพันได้ไหม แต่มาจองเป็นเกมที่จะเข้าฟรีง่ายนะก่อนหน้านี้แต่แม่งเข้าฟรีมาก็เกลือรอบนี้มาแม่งก็แข็งอยู่นะ เออ ยังไง อะทูเจ็ดร้อยเลยเพื่อนขออีกสามร้อย สามร้อยวันนี้พอเหลือตั้งเจ็ดหมุนสามร้อยน่าจะถึงนะ ยังไง เอออือหือ ยังไงเออมาสามช่องอย่างนี้มีไอแปดเออมีไอนี้ไอนี้เลขแปดจีน อะทู เอาดีๆเอาดีๆโอ้แม่งไม่ขึ้นคูณสิบเลยว่ะเฮ้ย เออมานี่มีอะไรบ้างวะโอ้ วายทั้งสองตัว โอ้แม่งจ่ายรอบเดียวแล้วก็ไปเลยจ่ายรอบเดียวเออมามี มีสองช่องเออสองขีดมีห้าขีดโอ้ โอ้แม่งดูไม่มันจ่ายกวนตีนอ่ะ เออ มีสองกลมเออมามีวายตั้งหนึ่งขีดรอสองช่องวายตั้งวายโอ้โห ไอ้เย้ยคูณสิบแล้วไม่โอ้โหว้าวอีกแล้ว โอ้ยี่สิบหมุนจ่ายแปดร้อยเพื่อนเอ้ย โอ้โหเบ็ดแปดด้วยนะ แม่งมึงจะกักอะไรกูขนาดนั้นเพื่อน โอ้ขอสักพันได้ไหมสิบหมุนนี้น่าจะได้สักพันไหม อือหืออือหืออือหือ อือหือแปดร้อยแล้ว สัตว์ โอ้โหโอ้โห มา อือหือเออหือกูขอพันหนึ่งได้แปดร้อย โอ้ย มาขอสักทีโอเคพอ กูยอมที่แปดร้อยห้าสิบก็ได้ มันไม่จ่ายโอ้โหแม่ง
老板，让我吃一个吧。
เกมแม่งจ่ายกักว่ะโอ้โหอัปเดตมารอบนี้ทำไมกูไม่แตกเหมือนชาวบ้านเขาอีกแล้ววะ โอ้ยแต่โชคดีที่ยังได้ฟรีในมานะเออยังพอถูๆไถ่ๆได้โอ้อัปเดตมารอบนี้มาจอง ได้อยู่นะเออถือว่ามาดีอยู่เข้าฟรีไม่ได้ยากมากไม่ได้ยากมากนะทุนละสองร้อยเองนะเออเข้าสองรอบอยู่แล้วก็ไปเข้าข้างในอีกรอบหนึ่งก็เป็นสามรอบแต่มันจ่ายกักกึกกักกักนิดนึงก็ต้องทำใจตรงนี้นะเออแม่งมันเป็นทุกรอบแบบพี่คิงไม่รู้เป็นเฉพาะกูหรือเปล่าเนาะโอเคประมาณนี้สำหรับการรีวิวมาจอพี่คิงว่าโอเคเล่นได้อยู่นะอัปเดตมารอบนี้นะโอเค
大家小心，我替你抬。
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงสวัสดีพี่คิงขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ